พวกเราเต็มที่กันแล้วก็คือคือคือเต็มที่กันแล้วจริงๆค่ะเพราะเพราะว่าตัวหนูเองอะต่อให้ขาจะไม่ไหวก็แบบ มองหน้าเพื่อนอย่างเงี้ยคือแบบฮึบอะคือคือคือทุกคนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วก็ช่วยกันให้ให้กำลังใจกันอย่างดีเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็อยากจะบอกว่าพวกเราเต็มที่แล้วจริงๆแต่ว่า ก็มีแอบเสียดายนะมันมันเหมือนแบบเราเปิดหัวมาดีอะเราเราเราเปิดเซตแรกได้เนาะแล้วก็ เราก็คิดไว้เลยว่าแบบ สู้วะเอาวะแบบแต่ด้วยหลายๆอย่างด้วยสภาพร่างกายด้วยด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมัน มันก็ทำให้เรา อาจจะแผ่วลงมาบ้างมันมันก็เลยทำให้รู้สึกเสียดายมากกว่าเสียใจค่ะ
ก็เหมือนบิมเลยค่ะ ก็วันนี้พวกเราก็สู้กันมาเต็มที่แล้วก็พวกเราคือแบบ ซ้อมกันมาแบบทุกคนตั้งใจมากวันนี้คือแบบวันนี้ทุกคนใส่เต็มร้อยจริงๆ คือถึงผลจะแพ้ชนะแต่หนูรู้สึกว่าทุกคนในทีมช่วยกันเล่นได้เต็มที่แล้วค่ะ
มาที่กัปตัน
<laughs> ค่ะ ว่าไงคะ
เป็นไงคะกับเกมที่เพิ่งจบลงไป
ก็อย่างที่น้องๆพูดนะคะ ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ถึงแม้ผลชนะจะออกมาว่าเอ่อไม่ไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไปในรอบสี่ทีมอย่างเงี้ยแต่หนูมีความรู้สึกว่าทุกคนนะเต็ม performance แล้วเขาก็มาดีจริง ๆ วันนี้เขาก็มาดีเราก็ดีแต่เขาดีกว่า เขาก็คือผู้ชนะไป
ในฐานะกัปตันภาพรวมของ วี เอ็น แอล ปีนี้ประทับใจเรา
อุ้ยอุ้ยไม่ไหวเลยปังมาก คือมันบ่งบอกให้ถึงว่าสองปีหนูพูดตลอดเลยว่าสองปีที่ไม่ได้ออกมาเนี่ยแล้วเราออกมาเนี่ยเราทำทุกอย่างที่เราซ้อมมาทั้งหมดได้ดีแล้วประสบความสำเร็จ เราเตรียมแผนมาทุกครั้งเนี่ยออกมาได้แบบ มันว้าวขนาดหนูเล่นเองอ่ะหนูยังว้าวเลยเฮ้ยได้ยังไงเฮ้ยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็อย่างที่ภาพที่ออกไปโชว์ออกไป ทุกคนก็มีความสุขไปด้วยเพราะว่าพวกเรามาพร้อมความสุขจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ